น้ากากที่มีคำว่า N95 ติดอยู่ที่หน้ากาก ถือว่าผ่านมาตรฐาน Niosh แล้วหรือไม่ คำตอบคือไม่นะคะ เนื่องจาก Niosh N95 เป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับ ดังนั้น N95 เนี่ยควรจะเป็นหน้ากากที่ได้รับมาตรฐานจริง เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีการลอกเลียนแบบ N95 เยอะแยะมากมาย ซึ่งบางที่เนี่ยใช้วัสดุที่ไม่มีมาตรฐาน แล้วก็ไม่ได้รับการทดสอบใด ๆ เลย ดังนั้นการระบุ N95 บนหน้ากากเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้รับมาตรฐาน โดยทาง Niosh เนี่ยมีกำหนดเพิ่มเติม หน้ากากที่ได้รับมาตรฐานเนี่ยจะต้องระบุหมายเลขใบอนุญาตลงไปที่หน้ากากด้วย โดยจะขึ้นต้นด้วย TC และตามด้วย 84A สำหรับหน้ากากแผ่นกรอง หากท่านไหนต้องการที่จะตรวจสอบว่าหน้ากากนั้นได้รับมาตรฐาน Niosh หรือไม่ แนะนำให้ตรวจสอบได้ที่ โดยระบุเลข TC ลงไป หรือชื่อแบรนด์ ชื่อโรงงาน ท่านก็จะสามารถตรวจสอบได้ทันทีค่ะว่าผ่านการรับรองหรือไม่ แต่ Wallias หน้ากาก Respirator ของเราได้ทำการตรวจสอบเพื่อความมั่นใจของคุณลูกค้าทุกท่าน ว่าของเราได้รับมาตรฐานที่สามารถตรวจสอบได้จริง ๆ อย่างหน้ากาก Wallias ของเราข้อเสียของน้องเขาก็คือราคาสูงกว่าหน้ากากทั่วไปค่ะ แต่ราคาที่สูงก็ตามมาด้วยคุณสมบัติที่สูงเช่นกัน เสียเงินป้องกันตัวเองตอนนี้ดีกว่าเสียเงินรักษาตัวเองในวันที่สายไปแล้วนะคะ